สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมพามาดูรถขุด ตัวนี้ครับ SANY SY215C นะครับเพิ่งออกมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูด้านล่างครับ ดูแบบใกล้ๆครับ วันนี้ผมพามาดูรถขุด ซานี่ครับ SY215C ครับอยู่ด้านล่างนะครับ กับงานดินขุดบ่อขุดสระแบบนี้ นี่ผมอยู่แบบใกล้ๆนะครับ มีรถบรรทุกรอครับ รอคิว มาตักแป๊บเดียวเต็มครับมา โอ้ โหดๆครับ เสียงดังแปลนๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าตักกี่ตักครับ ไปแล้วครับนี่รถสวยๆครับ6 ล้อดำ ต้องขอขอบคุณครับหจก. KMB นะครับประโคนชัยนะครับ ลงมาบ่อเลยครับมาดูการทำงานของจริงนะครับ อันนี้ดินที่เห็นเนี่ย ดินแข็งๆนะครับนะเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยครับ ดูการทำงานของจริง กับรถใหม่ๆแบบนี้ นี่ครับตักดินใส่รถบรรทุก6ล้อนะครับ บุ้งกีที่เห็นที่เราเห็นอยู่นะที่ตักดินอยู่นี้บุ้งกี 0.93 คิวครับโอ้ ไม่ทันเลยครับ เต็มแล้วแป๊บเดียวหันกลับมาอีกทีตักเต็มแล้ว ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับ ของ Mitsubishi นะครับรหัส CM50 เป็นเครื่องยนต์คอมมอนเรลนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะตัวนี้4สูบครับ4จังหวะนะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่158 แรงม้านะครับ158แรงม้านะ มาดูแบบใกล้ๆเลยนะครับนี่ เครื่องยนต์อยู่ที่ 4.9 ลิตรครับ อยู่ในบ่อแบบนี้เลยแดดร้อนๆวันนี้มานะโชคดีฝนไม่ตกครับ ส่วนเรื่อง ปั๊มนะปั๊มตัวนี้เป็นของคาวาซากิครับ แล้วก็ control ก็เป็นของคาวาซากิมอเตอร์สวิงเป็นของคาวาซากิครับมอเตอร์ตัวเดินด้านล่างนะครับ เป็นของคายาบ้านะ track เป็น track 80 เซนครับหรือว่า800 มม. นะครับมี roller ด้านล่าง8ครับ ด้านบน carrier 2ลูก นี่ตักงานแบบนี้เลยครับตักดินแบบนี้เลย ก็ ดินที่เห็นนะครับน่าจะเป็นดินดานครับเนี่ยแข็งๆนี่ยังสู้ไหวครับ ดู ตัวใหญ่เลย นะสวยๆครับวิบวับ สังเกตครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นตัวโลโก้ซานี่ครับ รุ่นนี้เป็นเหล็กเหมือนเหล็กหล่อเลยครับเป็นเหล็กหล่อนะไม่ใช่สติกเกอร์แปะเอานะครับเป็นเหล็กหล่อครับ นี่ มาแจมๆครับ ดูโอ้ แป๊บเดียวเต็มครับดูรถดำไปแล้ว ขอบคุณครับทีมงานหจก.นะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้พวกเรามาถ่ายทำคลิปในวันนี้ครับมารีวิวการทำงานของจริงนะครับถ้าใครสนใจ รถขุดนะครับ ของทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นงานขุดสระขุดบ่อครับ งานรื้อถอนต่างๆก็ ติดต่อได้ครับเบอร์โทรผมก็จะขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับ นี่สวยๆแจ่มๆเลยครับ สุดๆให้ดูการทำงานแล้วก็ฟังเสียงไปเรื่อยๆครับ ซานี่ครับตัวนี้เป็นตัวรุ่น SY215C นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันครับเป็นรุ่นซูเปอร์ด้วยนะตัวนี้ซูเปอร์ ACE ครับ เครื่องยนต์ common rail 4 สูบครับเครื่องยนต์ของมิตซูบิชินะครับตัวนี้นะสวยๆครับดูแบบใกล้ๆเลย ใหม่ล่าสุดครับ สดๆร้อนๆนะเพิ่งออกมานะวันนี้เป็นวันที่2ครับ การทำงานก็น่าจะยังไม่ถึง20 ชั่วโมงนะ นี่ครับแถวแถวโซน หนองกี่ครับมาถึงปากบ่อเลยขอบคุณทีมงานนะครับที่ เอื้อเฟื้อให้พวกเรา มารีวิวการทำงานของจริงนะครับ นี่ สวยๆครับกับรถขุดซานี่คันนี้ เดี๋ยวให้ดูการทำงานไปเรื่อยนะครับแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้พิกัดการทำงาน 22 ตันครับ บุ้งกีที่เราเห็นตักอุ้มใหญ่ๆแบบนี้ ตัวนี้บุ้งกีอยู่ที่ 0.93 คิว